สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันตอนค่ำๆนะ ตอนหลังเลิกงานแล้ว วันนี้เรามีงาน เชฟโรเลตนะ ปี สองพันสิบสองนะตอนนี้เป็นเครื่องของเขาเลยนะ เครื่อง สองพันห้า นะครับ มาด้วยการรถสตาร์ทไม่ติดนะฮะ คันนี้ใช้รถยกมานะครับ ยกสไลด์มานะฮะ มาถึงอู่เราก็ ค่ำแล้ว เราแต่เราจะตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าเป็นที่อะไร แล้วก็ ค่อยทำการซ่อมนะครับ ทีนี้ ให้ทีมงานเราเข้าไปลองสตาร์ทเครื่องดูครับผม ให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องเลย คันนี้มาด้วยการสตาร์ทไม่ติดนะ ครับอันนี้เบื้องต้นนะสตาร์ทแล้วไม่ติดนะฮะก็คือเราจะทำการแก้ไขและซ่อมเช็คโค้ดดูก่อนว่าเป็นที่อะไรนะครับผม เดี๋ยวจะไปจับเครื่องมือสแกนดูครับ อ่าอันนี้เรามาดูด้านในกันนะครับ ทำไมสตาร์ทไม่ติดเราก็จะใช้สแกนเนอร์นะครับ ตรวจสอบเข้าไปนะครับ ว่าเป็นที่อะไรกันนะฮะ ก็รอเครื่องสแกน ทำงานนิดนึงนะครับ อันนี้ รอก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่ว่ารหัสเครื่องนี่ขึ้นมา สามโค้ดนะครับ ของโค้ดขึ้นมา สามโค้ดนะครับ ที่ ศูนย์สามสี่ศูนย์ นะ เป็นที่ น่าจะเซ็นเซอร์แคมชาร์ปนะครับ อ่าแล้วก็ พี ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง นะ เป็นที่หัวฉีดสูบที่หนึ่งนะ พี ศูนย์สองศูนย์สอง อ่าเป็นหัวฉีดสูบที่สองนะ มีปัญหานะครับ อันเนี้ย มันเป็นเบื้องต้นในการแก้ไขซ่อมนะครับ อ่า อาจจะหัวฉีดอาจจะล็อกหรือไม่ทำงานอ่าประมาณนี้นะฮะเราก็จะทำการแก้ไขเบื้องต้นก่อนว่า เจอที่อะไรนะฮะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่าตอนนี้เราจะทำการแก้ไขก่อนนะครับผม เชฟโรเลตโคโลราโดปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ครับชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางอู่แง้เจริญการช่างของเรานะครับ ทางช่อง YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะไปดูกัน ครับวันนี้นะ ที่โชว์มาคือตำแหน่งของตัวนี้นะฮะ อ่าเราใช้ โอห์มวัด ตรวจวัดค่าแล้วไม่ได้เสียนะครับ แล้วหัวฉีดสูบที่หนึ่งสูบที่สอง เราก็ได้ไล่นะ เช็ค สายไฟนะตามจุดต่างๆนะครับ อ่าให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามีปัญหาตรงไหนฮะ อ่าแล้วก็ เอส ซี วี Valve นะคราวนี้เราก็ได้รื้อ ออกมาทดสอบ test นะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง ลิ้นเร่งนะฮะ ได้ทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ อืม ต่อไป เราก็จะไปโปรแกรม โปรแกรมกล่อง กันนะ ครับคันนี้ เราได้ทำ โมดูล โปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็ มาดูกันว่า มันจะขึ้นโค้ดอะไรอีกนะไปดูกันใหม่นะครับ มันจะขึ้นโค้ดอะไรอีกนะครับ เข้ามาดูกันเลย อืม ว่าจะขึ้นโค้ดอะไรอีกไหมนะฮะในเชฟคันนี้นะครับ อันนี้มันก็จะช้าหน่อย เดี๋ยวเราปล่อยเครื่องเดินไปก่อนครับ ไปกันเลย ดูสิ ค้างอีกไหม ค้างโค้ดอะไร ค้างเสร็จ เราแก้ไขแล้วนะฮะ เราต้องแก้ไขก่อนนะทุกครั้ง เราค่อยมาเคลียร์โค้ดออกนะฮะ อ่า นี่ขึ้นมาเจ็ดโค้ดเลย เมื่อกี้เราจับมาได้เจ็ด เอ่อ สามโค้ด สามโค้ดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดโค้ดเลยนะครับ อืม ก็ นะ แต่เรามีเครื่องมือเราก็ใช้สแกนไป ลองดูสิ โอ้ มีอะไรมั่ง เป็น solenoid โมดูล นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องอะไรมากครับ ทำการ เคลียร์โค้ดก่อน เพราะเราได้แก้ไขในสิ่งที่มัน เป็นปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะเคลียร์โค้ด ออก อ่า สังเกตบนหน้าจอไม่มีนะ เอเจนต์ ไม่มีโค้ดเลยที่ติดมาเจ็ดโค้ดนะฮะ เราได้แก้ไขไปแล้ว ทีนี้เราจะไปดูใน ส่วนว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดไหมนะครับ ปิด ปิด on off เปิดใหม่นะครับ ลองบิดสตาร์ทดูครับ อุปกรณ์เสียบหมดครบเรียบร้อยนะครับ อ้าว คันนี้นะ ติดแล้ว มีไฟอะไรโชว์ไหม นะ อันนี้ชึ่งแรกเลยนะครับ น่า นิ่งแล้วนะ อันนี้ลูกค้า happy แล้วครับ ไปทำ เช็คตาม อ่าอันนี้ก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเราก็ขอเล่าเรื่องในส่วนของเรานะ คนเราอาจจะเขาเรียกอะไรอะ ชำนาญไม่เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ จบแล้วนะครับสำหรับ รถยนต์ที่ สตาร์ทไม่ติดนะฮะสำหรับอู่เรา ทำให้จบแล้วนะครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ อ่าเรามาบังเสียงด้านนอกกันนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีเสียงเคกฮะใดๆฮะ ไม่มีเสียงเคกไม่มี เสียงอะไรปกติผิดขึ้นมานะครับ อันนี้นิ่มเลยนะฮะ นิ่มเลยคันนี้ ฮะ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ลูกค้า happy แน่นอน ครับ ครับผม ติดแล้วนะครับเชฟโรเลตคันนี้นะทำเสร็จแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะกดกระดิ่งให้ทางอู่ของเราด้วยนะหรือว่าทางเพจของเราหรือว่าทางช่อง YouTube ของเรานะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ในการทำคลิปดีๆที่เราจะทำ มานำเสนอนะครับ เป็นเรื่องการซ่อมรถยนต์นะส่วนมากเราก็จะนำเรื่องรถยนต์นี่แหละ มานำเสนอนะครับ ของค่ายรถต่างๆที่เจอปัญหาเราก็จะนำมา ทำให้ดูนะเพื่อรู้ถึงปัญหาของมันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม